สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 กรกฎาคม คุณได้ 10 คทากลับหัวส่วนเขาได้ 3 เหรียญกลับหัวเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ภาระอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ จะหมดไปนะคะ หรือไม่ก็ลดลง คุณก็จะเบาใจมากขึ้นนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะ ทิ้งทิฐิมานะนะคะ ลดกำแพงในใจ ความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้น แต่ว่าทางฝั่งแฟนวันนี้ไพ่ไม่ดีนะ 3 เหรียญกลับหัว ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ การสื่อสารต่างๆ ถ้าเป็นที่ทำงานนี่ก็เอกสารก็ต้องระมัดระวังต้องตรวจสอบให้ดี ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขากับคุณน่ะก็ยังมีบางอย่างที่ยังเคลียร์กันแล้วไม่เข้าใจนะ อยากให้ให้เวลาเขาก่อนนะคะ พลังงานวันนี้ไม่ดีสำหรับเขา มีไพ่ Keep an Open Mind นะคะ แล้วก็ within the next few months ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ราบรื่นเนี่ยจะต้องมีการเปิดใจให้กันและกันนะคะ ยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็น อย่าคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ภายใน 3 เดือนข้างหน้าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ สถานการณ์โดยรวมของชีวิตคุณ สำหรับคนโสดสนิทในวันนี้ยังไม่ใช่วันที่ดีที่จะหาคู่นะคะ พลังงานของตัวคุณ แล้วก็คนที่จะเข้ามาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ รอไปก่อนนะ